สวัสดีทุกๆท่านก็ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา วันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ยังอยู่ที่สวนผึ้ง ยังมา ธุระเกี่ยวกับเรื่องของงานศพของญาติ ตอนนี้ก็อยู่ บนที่ ศาลาปฏิบัติธรรมเล็กๆไม่ใหญ่อะไรแต่ว่าบรรยากาศดีมาก แต่ว่าอยู่บนเขานู้นมองเห็นเขาอยู่สูง วันนี้จะมาอ่านในเรื่องของพระสุตตันตปิฎก เป็นชุด ที่17หน้าที่19นครสาวัตถี ว่าด้วยความสะดุ้งและไม่สะดุ้ง นครสาวัตถีหน้าที่นั้นแล ดูกราภิกษุทั้งหลายเราจักแสดง ความสะดุ้งเพราะความถือมั่น และความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ถือมั่น แก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็ความสะดุ้งเพราะความถือมั่นย่อมมีอย่างไรดูกราภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ย่อมตามเห็นรูปว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา รูปของเรานั้นย่อมแปรปรวนย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะรูปแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาส จึงเกิดขึ้นย่อมเห็นเวทนาว่านั่นของเรา ย่อมเห็นสัญญาว่านั่นของเราย่อมเห็นสังขาร ทั้งหลายว่านั่นของเราย่อม เห็นวิญญาณ ว่านั่นของเรา นั่นเป็นของเรานั่นเป็นตัวตนของเราวิญญาณของเรานั้นย่อม แปรปรวนย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะวิญญาณแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส จึงเกิดขึ้นดูกราภิกษุทั้งหลายความสะดุ้ง เพราะความถือมั่นย่อมมีอย่างนี้แล ดูกราภิกษุทั้งหลายก็ความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ถือมั่นย่อมมีอย่างไรดูกราภิกษุทั้งหลายอริยสาวก ในธรรมวินัยนี้ ผู้ได้สดับแล้วย่อมพิจารณาเห็นรูปว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา รูปของ อริยสาวกนั้นย่อมไม่แปรปรวนย่อมไม่เป็นอย่างอื่นไป เพราะรูป แปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป ย่อมพิจารณาเห็นสังขารว่า นั่นไม่ใช่ของเราย่อมพิจารณาเห็นวิญญาณว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวของเราวิญญาณของอริยสาวกนั้นย่อม แปรปรวนย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะวิญญาณแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไปโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสจึงไม่เกิดขึ้น ดูกระ ภิกษุทั้งหลาย ความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ถือมั่นย่อมมีได้อย่างนี้ จบ วิญญาณก็คือความ ยึดมั่นนั่นเองพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนไว้เยอะแต่เราก็ไปหลงยึดมั่น ส่วนใหญ่ก็ไปหลงยึดมั่นจะไม่มีหรอกว่าสมมติสิ่งที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ ที่มาทางรูปทางรสทางกลิ่นทางเสียง ไม่มีใครต้องการความไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่ได้มาซึ่งความดีนั่นก็คือไปยึดมั่น ดีหรือไม่ดีมันก็ไปยึดมั่นทั้งนั้นเราจะหนีจากขันธ์ห้ามันยากมากดังนั้น ทำอะไรก็ได้ขอให้มันดีกว่าไม่ดีก็แล้วกันในวันหนึ่งวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้ เมื่อวานทำ อะไรมาก็ช่าง ถึงจะดีหรือไม่ดีก็ไม่สู้กับวันนี้วันนี้ทำให้ดีวันนี้ขออนุโมทนากับทุกท่านขอให้ท่านทั้งหลายมัน ประกอบความดีโดยการฟังธรรมการเรียนรู้การอดทน สิ่งที่ได้พบได้เห็นอย่าไปยึดมั่น ไปถือมั่น มันจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ เราก็ทำให้มันดีก็แล้วกัน ขอให้ท่านทั้งหลายได้ดวงตาเห็นธรรมได้มรรคผลนิพพาน ทุกรูปทุกนามเทอญเจริญพร